มากรอบๆนะครับ
แข็งๆนิ่มๆแข็งๆกันเรียกเอาตามสบายเลยบีบเอานวดเอาเลยตามส่บายเลย
นี นวด เจ้อ้อมปอก แพ็คใหม่สดใหม่ทุกแพ็คทุกลูกครับผมปอกขายปอกขาย เป็นเนื้อกรอบนะครับเนื้อกรอบหวาน บางคนลูกค้าเขากินเนื้อไม่เหมือนกันนะครับลูกค้า สวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวนิพลมาอัปเดตร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อม
แกะใหม่แพ็คใหม่แปะไปเรื่อยๆทั้งวันเลยทั้งวันเอาจนหมดเลยพี่บ่าว
ตลาดนัดเรือบินอยู่นะครับผม ครับผมเหลืองๆกรอบๆนะครับผม
ไม่หมดไม่กลับ
ออเดอร์หลังบ้านก็รับอยู่ตลอดนะครับทักแชทได้เลยกับ แฟนเพจร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ ส่งต่างจังหวัดในเขตพื้นที่ปริมณฑลก็ส่งนะครับ พิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้แม่ค้าได้เลยนะครับผมโอนเงินก่อนนะครับผมก่อนที่แม่ค้าจะส่งให้นะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางครับไม่มี นอกจากในระบบของ ออนไลน์ ไลน์แมนนะครับ เหลือง
บางคนก็ชอบกรอบๆมันๆกดเอาเลือกเอาลูกค้า
มาอีกแล้วนี่ครับเนี่ยใช่ครับกรอบ กรอบหวานกรอบหวาน
แล้วแต่เป็นแพ็คค่ะเป็นลูกยังไม่สุก ไม่สุกเหรอ
ใช่เอาไปบ่มมา
บ่มเลยเหรอ
ดูก่อนก็ได้ครับผม
เป็นแพ็คมีสุกอยู่เป็นแพ็คแถวหลังสุกทานได้เลยจ้ะ ปอกก็ยากเด้อเนาะพี่บ่าวเนาะปอกเยอะเนาะ
แม่นมา
เอาพี่บ่าว
เจ๊ปอกคล่องแล้วมันก็เลยส่งไม่ยากครับ
แม่นบอก
บทผมไป ปอกก็ยัง <laughs> ต้องเฮ็ดยากเนี่ย
แม่นบอก
แมนครับแมนต้องฝึกไปเรื่อยๆครับ
นี่แม่ปอกให้เบิ่งอยู่นี่แม่
ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ ของผมต้องฝึกวิชายุทธอีก กรอบหวานครับผมวันนี้มีครับคุณแม่
เดี๋ยวจะเป็นแพ็คจ้ะเป็นลูกยังไม่สุก
ชอบแบบไหนครับเนี่ยเป็นแพ็ค
จ้ะ
ครับเป็นลูกไม่สูงเราเป็นแพ็คก่อนก็ได้ครับแม่
แพ็คไหนจ๊ะแพ็คไหนมีหลายราคาลองเลือกดูก่อนลูกค้าชอบแพ็คไหน
แตะดูเนื้อได้เลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เป็นเนื้อกรอบ
เป็นลูกเลยแต่ยังไม่สุก
เห็นไหมออเดอร์หลังบ้านเจ๊ป๋าก็รับ
มีเหลืองๆที่เห็นก็อยากกรอบเนาะพี่บ่าวเนาะ
เรื่อยๆ ครับ เรื่องนี้ นี
ไอแมนติงก็เจ่อบ่อยได้ไอแมนติงก็ได้
มันเละไปบ่ครับไปฮอดพุ่นนะ <laughs> ธรรมดาครับถนนบ้านเรา นี่คุณแม่ก็จัดไปแล้วเจอแล้ว แกะใหม่แพ็คใหม่ทุกลูกทุกแพ็คแวะมาอุดหนุนได้เลยครับผมกับร้าน
แต่เวลาเรากดให้ลูกค้าดูมันก็ดูแข็งๆนะพี่บ่าวแต่แกะออกมาข้างในมันนุ่มนะพี่บ่าว
อ๋อครับครับ
เหมือนว่ามันกินได้นะ
ครับ นี่แหละที่เขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในของแท้
หยิบถาดให้แม่สองใบ
นี่ เป็นเนื้อเดียวกันเลย สวนเดียวกัน
กรอบ ประมาณนี้เลย แบบนี้เรียกหามกรอบนะพี่บ่าว
ครับ หามกรอบหามกรอบ
กรอบบานก็ได้แล้วแต่จะเลือก แต่เอามือซีเช็ดก่อนหน้าวะ แล้วรุ่นแล้วมากินแต่แข็งๆเนาะ
ครับแมน
แจ้งลูกค้าลูกค้าลุงแจ้งหมดแล้วใช่ไหมลูก โอเคโอเคที่เหลือก็รับออเดอร์ต่อไป กรอบนอกนุ่มในไม่มีจ้ะมีแต่กรอบหวานมีแต่แข็งกับกรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวมีขอกินมั่งแสบน้ำอ่ะฟองเลยอ่ะ
ก็บอกช้าเนาะเมื่อกี้ไม่บอกเพราะพี่บ่าวเนาะ
แมนครับ
บอกช้าไปนิดเดียวยังไม่ปอกแพ็คไปแล้ว
นี่พร้อมที่จะแพ็คทุกไม้ทุกไม้ครับผม ไปแพ็คเลย
นี่เด้อลูก อันนี้งามเด้อพี่บ่าว
ครับ
งามงามงามปอกไว้เลย
สวยๆ เอา
นั่นน่ะ
จัดไปอีกหนึ่งลูกใหญ่ๆ
กินไปนั่งเล่นเกมไปนะ
นี่
แข็งๆนะพี่บ่าว
<laughs> เอาไปซีนเลยครับเนี่ย
นะ
พึ่งน้ำลาย พึ่งหลายพึ่งน้อยหลายครับ
เดี๋ยวไปซีนเลยไปแพ็คไป
พึ่งมันเยอะ
กรอบหวานนะบอกลูกค้านะ
นี่
สีเดียวกันหมดเลยเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับใช่ครับ เป็นเนื้อกรอบ
แล้วหนูนั่งไหนอ่ะแป๊บเดียว
ได้หมดเลยเจ๊เอิญ ถ้าลูกค้าถามบอกแข็งนะ
แข็งกดดูก่อนค่อยเอาไปนะครับผม
สีบางทีเห็นสีมันสวยบางทีมันก็ยังไม่สุก
ครับ อีกประมาณ3 ชั่วโมงลงพอดีเลย นิ่มพอดี
จ้าผู้นี้กับสุกุจิหวานคักเนาะพี่บ่าวเนาะ
แมนครับโอ้พูนมิตรพูนยาวๆเลยครับผมอ้วนๆยาวๆ
ลูกไงเลย
ทุเรียนไหมครับ มีแต่แบบเป็นแพ็ค กรอบๆ
จ้ากดดูได้บอกลูกค้ากดดูได้
แตะดูได้เลยนะครับ
กดเลยกดเลย
กดเลยครับ
กดเลยแต่ทำไมล่ะแต่ไม่รู้เรื่องกดเลย
กด
กดเอาเลยกดให้ถูกใจเลยลูกค้า แต่กดลงนิดเดียวก็หวานแล้วพี่บ่าวเนาะในเลยนะ
ครับอ๋อ
ค่ะพอได้อยู่ลูกค้ามาเรียกเอารถ ทุกคนรับลูกค้าจะปิดเสียงไว้ แบบนี้หน่อยค่ะ
แม่ค่ะ
โอ้ยได้อะไรมันก็ที่นี่จ้ะพี่บ่าวเอ้ย
แม่ค้าอยากขายอยู่แต่มันไม่มีทุเรียนขายเนาะครับเนาะ <laughs> รับออเดอร์ไปลูกค้ามีแต่บอก
วัตถุลูกค้าเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยกรอบๆมันๆหวาน
นู่นนี่ดีครับ บ่มไว้สองมือครับ เอาไปบ่มไว้ป่ะครับเนี่ยฟูงามๆ
ๆคนอื่นพอดี
สองมือได้กินเลยครับ สุกธรรมชาติแบบไม่ต้อง เยอะเยามัน
โอ้
ออเดอร์รัวๆออเดอร์รัวๆหลังบ้าน ส่งต่างจังหวัดสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ รับออเดอร์อยู่ ตัดที่4 โมงเย็นของทุกวันนะครับผม ถ้าสั่งเกิน
อยากขอหน่อยนี่เท่งว่า เสียงมันลงไปนะ
<laughs> งามๆอย่างที่ลงๆเลยครับ
เออ
แข็ง
รู้ได้
ฮะ
ดูพี่บ่าวมากดลงพี่บ่าว
ครับ
เนาะ
โอ้ได้เยอะเนี่ยลูกค้าได้ป่ะครับเนี่ย
ลูกค้าลองกดมาลูกค้า
ผมมากดเบื้องลูกนี้ครับลูกค้าจะกินเนี่ยแบบไหน อ๋อเอาเป็นแพ็ค ลูกนี้มันกรอบนอกนุ่มในนะครับเนี่ย แบบเป็นแพ็คก็ขายนะครับ ใส่เป็นแพ็คใส่เป็นแพ็ค เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ